ไตเติ้ล ตื่นไปโรงเรียน เช้าแล้ว ไตเติ้ล ตื่น กะยังว่าตื่นไปโรงเรียนได้แล้ว เช้าแล้ว
ยังว่าขี้คร้านไปโรงเรียน ก็ยังว่าขี้คร้านไปโรงเรียน
คุมเฮ็ดหยังหัว กะยังว่าไปโรงเรียน
ก็ยังว่าบ่อยากไปโรงเรียน บ่อยากไปโรงเรียน
จั่งสิบ่ไป
ว่าจะเป็น ผอ. เป็น ผอ. ก็จะเป็น ผอ. นี่ว่า
เป็นหยังคือสิได้เป็น ผอ.
ยังว่าไปโรงเรียนสวย มันก็เป็น ผอ. ข้อยก็เป็น ผอ. ข้อยไปโรงเรียนสวย ฮ่าฮ่าฮ่า
ไป ไปโรงเรียน ไป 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 ไป
บ่อยากไปโรงเรียน